ก็ตั้งแต่ที่ควายเผือกส่งข้อความหามนุษย์ป้าเนี่ยมนุษย์ป้าไม่เคยส่งข้อความหาก่อนเลยสักครั้งเดียว
อุ้ย เชหนักขวาเหรอ ไงสิว่าไงสิ
มึงไม่ฟังกูชาวติ้งนะ
<laughs>
อีบอส
<laughs> อีบอ
ก็เล่าให้หัวหน้าฟังไปติล่ะเดี๋ยวฟังแล้วเดี๋ยวบ่ได้อยากฟังอีกเดี๋ยวจำเรื่องเล่าวได้หมดแล้ว
เฮ้ยก็มาฟัง เออมาฟังอีกรอบนึงมันจะเป็นอะไรไปล่ะเผื่อจะ
เอาได้ยินอยู่ได้ยิน
เผื่อจะคอ
เพื่อจำ
อยู่ได้ยิน
วอยอ
ผิดเพื่อจำผิด
เอาได้ยิน
คิดวิเคราะห์แยกแยะได้
เออเพื่อจำผิดเพื่อ
อ่าได้ยินอยู่
เออ
จำผิด
ได้ยินอยู่ได้ยินอยู่ได้ยินอยู่เล่ามาเลย
การละครั้งหนึ่งเมื่อเร็วๆนี้ มีตัวละครนางเอกของเราชื่อป้านกนะครับแล้วก็เอ่อนายเอกของเราชื่อนายน้อย
เด้อ ดึงเชื่อเชื่อมาก
เดี๋ยว
เดี๋ยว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 
ไอ้สื่อกูเป็นเรื่องสมมุติแหม
อันนี้คือชื่อพระเอกนางเอกเหรอ
นิทานนิทานเออ เราจะแทนนางเอกของเรื่องว่ามนุษย์ป้านะครับแล้วก็นายเอกของเราว่าควายเผือก
อ่าอ่าต่อ มนุษย์ ป้า มนุษย์ป้ากับควายเผือกโอเคมา
ครับผม กาลครั้งหนึ่งเมื่อเร็วๆนี้มีมนุษย์ป้าคนหนึ่งโดนควายเผือกตามจีบ
อือหือ
พี่รีเทล
แล้วเขาก็จีบกันไปเรื่อยๆก็ตั้งแต่ก่อนที่เอ่อเพื่อนของมนุษย์ป้าที่หัวแดงๆสวยๆจะเข้าสภาก่อนหน้านั้นเขาก็เออดูคบหาดูใจกันมาหลายเดือนแล้ว
เดี๋ยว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 ทำไม
อ๋อไม่ได้คบหา
นอนไม่หลับ
รายละเอียด
ดูใจ
รายละเอียดของเพื่อนเพื่อนป้าทำไมรายละเอียด
อืม
จริง
เยอะจังอะ
จริง
อ่า
เราเราเราแค่เพื่อนป้าเฉยๆเลยไม่ได้เหรอทำไมต้องแบบหน้าตาสวย
อันนี้ เอ่อ ไม่ได้ครับพอดีเพื่อนป้าคนนี้เขาเป็นคนสวยแล้วก็เป็นตัวกลางเชื่อมความสัมพันธ์นะครับแต่ตอนนี้น่าจะเออล่มจมไม่เป็นท่าแล้ว
ๆอ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ โอเคโอเคต่อเลยต่อเลย
ครับผม ก็หลังจากที่ควายเผือกตามจีบส่งข้อความหาทุกวัน วันหนึ่งควายเผือกก็มาคุยกับสมาชิกในครอบครัวของเขาที่ชื่อว่าแปดเต่าว่า
อุ้ย
เอ๊ะการที่เขาส่งข้อความไปหาทุกวันเนี่ยเขาจะรำคาญหรือเปล่าเพราะตั้งแต่ที่ควายเผือกส่งข้อความหามนุษย์ป้าเนี่ยมนุษย์ป้าไม่เคยส่งข้อความหาก่อนเลยสักครั้งเดียว
อุ้ย เช หนักขวาเหรอ
หนักขวาครับฉันหนักขวามาก
เช่นเรามันช่างในกว่าปล่อยให้ฉันคิดถึงเธอผู้เดียว
ยาย
แล้วทีนี้ก็ มีเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นณสถานที่ตกปลา ของครอบครัวแปดเต่าณเหตุการณ์ตอนนั้นก็จำรายละเอียดมากไม่ได้ครับว่าเกิดอะไรขึ้น
อือหือ
แต่รู้แค่ว่าณเวลานั้นมนุษย์ป้าเขาก็ใช้น้ำเสียงปกติเนี่ยแหละในการพูดคุยแต่มนุษย์ควายเผือกคนเนี้ยเนี่ยครับเขาเข้าใจว่ามนุษย์ป้าน่ะหงุดหงิด ก็เลยได้มีการซึมน้ำตานองหน้าจนน้ำทะเลขึ้นมาสูงขึ้นสองเมตร แล้วพอมนุษย์ป้าจะเข้าไปคุยด้วยไอ้ควายเผือกตัวนี้มันก็ชอบวิ่งหนีไม่สนใจคำอธิบาย เหตุการณ์นี้ผ่านไป สองสามวันควายเผือกกับมนุษย์ป้าก็กลับมาคุยกัน ระยะเวลาก็ผ่านไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนมีเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อเร็วๆนี้ เกิดกิจกรรมในสภา มีการจัดการแข่งขันให้มนุษย์ป้าและเพื่อนสาวของเขา
เพื่อนสาวแสนสวย
ได้ ใช่เพื่อนสาวแสนสวยหัวแดงครับก็มีหลายๆแก๊งเข้ามาลองจีบ แต่ทีนี้เป็นแค่กิจกรรมแต่มันดันไม่ใช่มันลามเกินกว่าที่จะเป็นกิจกรรม
อุ้ย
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 เขาบอ
แล้ว
ยังไงอ่ะคือยังไงอ่ะคือ
กว่ากิจกรรมอ่ะ
ติดใจเงี้ยเหรอ
ห้ามมี story ต่อแต่ห้ามแต่ไม่ได้ห้ามมี story หลักเฮ้ย
อุ้ย
เชด
ต่อต่อต่อ
ตัวละครสมทบ
คันเมื่อกี้โฆษณา
อ่าเป็นไอหนุ่มเสื้อแจ็คเก็ตยีน
ว้าว
ว้าวก็ได้ขับรถมาที่สภา แล้ววันนั้นมนุษย์ป้าต้องไปเล่นกิจกรรม ตั้งแต่สองทุ่มยันเที่ยงคืนซึ่งมนุษย์แจ็คเก็ตยีนคนนั้นก็ถือดอกกุหลาบมานั่งรอหน้าสภาตั้งแต่สองทุ่มยันเที่ยงคืน
เฮ้ยนานขนาดนั้น
เช
ซึ่ง
เกือบเหี่ยวแล้วมั้ง
หมายถึงดอกไม้
อืม
ปาร์ตี้อะไรเนี่ย
มนุษย์ป้า
ว้า
เฮ้ยมนุษย์ป้าทุกมนุษย์ป้านกผู้ผิดผู้ผิด
แต่ว่ามนุษย์ แจ็คเก็ตยีนคนนั้นก็ไม่ได้ย่อท้อแต่อย่างใดก็มานั่งรอเรื่อยๆเรื่อยๆคนในสภาก็วอแจ้งเรื่อยๆว่าเนี่ยมีหนุ่มมานั่งรอนะ
อือหือ
เหตุการณ์นี้ผ่านไป หลายวันถัดมา มีตัวละครใหม่เพิ่มเติมเข้ามาคือชายชุดแดง
โด
มาหาที่หน้าสภาเช่นเดียวกัน และหลังจากที่มนุษย์ป้าได้เจอกับ มนุษย์ชุดแดงคนนี้เนี่ย เขาก็ได้มีการโดนแบล็กเมย์จากเพื่อนร่วมงานเนี่ยแหละถ่ายลงในติดเทรนด์ ไอ้ควายเผือกตัวนี้ที่ยืนตกปลาอยู่ก็ได้เห็นติดเทรนด์อันนั้น อีหลอบเดิมเลยครับ วางเบ็ดตกปลาน้ำตานองหน้าน้ำทะเลสูงขึ้นสองเมตรอีกเหมือนเดิม ลำบากแปดเต่าต้องมานั่งปลอบใจกับไอ้มนุษย์ควายเผือกขี้น้อยใจตัวนี้
แล้วแล้วมนุษย์ควายเผือกเขาเป็นอะไรกับ อ่าคุณป้าไหมครับ
ไม่ได้เป็นครับผมตามที่บอกเลยครับว่าแชทมันหนักขวา
โอ้โห อกหักแต่ไม่ได้เป็นอะไรกันหรอ
อุ้ยเป็นพี่แค่แค่พี่น้องไม่เลิกนะ
โอ้ย
แค่พี่น้องไม่ร้องนะ เชด
หลังจากนั้น แม่สาวหัวแดงคนสวยก็ได้พามนุษย์ป้า มาหาไอ้ควายเผือกที่หน้าคุกใหญ่
ไปโน่น
แต่พอไปหาปุ๊บ ไอ้มนุษย์ควายเผือกก็ขโมยรถแล้วก็ขับหนีออกไปเลย หลังจากนั้นมนุษย์ป้าก็ได้พูดกับแม่สาวหัวแดงคนสวยว่า
เฮ้ย
ว่าหลังมีอะไรจะไม่พูดด้วยแล้วนะ ไม่รู้ต้องทำตัวยังไงแล้วนะ
เย
ขอข้อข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 ัดหนึ่งเรื่องครับแม่สาวหัวแดงต้องมีเติมสวยด้วยเหรอครับ
ครับ เอ่อเดี๋ยวจะไม่เห็นภาพ
รายละเอียดรายละเอียดย่อยๆ
อ๋อ
ครับผม
รายละเอียดย่อยๆใช่
โอเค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 
เป็นแบบเอ็กต้าแหละแต่แบบมีรายละเอียดเป็น character ชัดเจน
อ่าถูกต้องครับ
พาฟาร์มจนมือแตกแต่แปลกได้แค่พี่น้อง อ้าวจ้าฮู
โอ้โห ไอ้เชี่ยเอ้ย ขอขอ
โอ้
ชอบว่ะ
ขอจังหวะขอจังหวะ
จดไว้นะ
ขอจังหวะประโยคที่บอกว่าจะจะไม่อะไรอีกแล้วนะอีกทีได้ไหมครับ
อะไรนะครับ
ขอจังหวะที่ที่ที่มนุษย์ป้าบอกเมื่อกี้อีกทีได้ไหมหลังจากที่ขับรถออกไป
หัวเราะอะไรวะ ไม่รู้จะเอ็นดูจะสงสารเลยจะจะขำก่อนดี
จะเข้ามาคุยด้วย ก็ชอบหนี ไม่รู้จะคุยยังไงแล้วนะ ไม่รู้จะเข้าหายังไงแล้วนะ หลังจากนั้น เหตุการณ์ก็ผ่านไปอีกสองวัน พอแม่สาวหัวแดงคนสวยเข้ามาในเมือง ก็ได้มีการส่งข้อความในดักแชท ทิ้งไว้รายงานตัว ไอ้มนุษย์ควายเผือกเนี่ยก็ตอบกลับมา แล้วก็ถามว่า แม่สาวหัวแดงคนสวยทำอะไรอยู่ แม่สาวหัวแดงก็บอกว่า กำลังขายหมูจะมาหาไหม มันก็ขับรถมาหา ไอ้ควายเผือกตอนนั้นขับรถมาหา แต่ว่าเหตุการณ์ก่อนที่มนุษย์ควายเผือกตัวนี้จะมาแม่สาวหัวแดงเนี่ยได้มีการไปคุยกับมนุษย์ป้า ซึ่งมนุษย์ป้าก็ระบายความในใจมาประมาณสองหน้ากระดาษ เอ สี่ ให้ฟัง
โอเค
ซึ่งมนุษย์ป้าบอกว่า ต้องขอแก้ต่างนะตรงนี้ขอตั้งโต๊ะแถลงข่าวชั่วคราว ไม่ว่าชายผู้ใดในเมืองจะจีบเขา อย่างแรกเลยคือเขาไม่เคยส่งข้อความหาผู้ชายคนไหนในเมืองก่อนเลย แม้แต่คนเดียวยกเว้นเรื่องงานเท่านั้น เพราะฉะนั้นแล้ว เวลาใครทักมา แล้วเขาตอบ นั่นไม่ได้หมายความว่าเขารำคาญหรืออะไรแต่อย่างใด เขาก็ตอบทุกคน ขอแค่คุณทักมาหาเขาก่อน แต่เขาจะไม่เป็นฝ่ายที่ทักไปหา
เออ โชว์ฮอตอ่ะโชว์ฮอตอ่ะตอบทุกคนเนี่ยแชร์
แล้วก็มนุษย์ป้าได้พูดถึงช่วงเวลาหนึ่งที่ได้มีการพูดคุยกับมนุษย์ควายเผือกว่า มีช่วงหนึ่งที่เขาเปิดใจให้กับมนุษย์ควายเผือก
ควายเผือก
เรียกได้ว่ามนุษย์ป้านั้นจะศึกษาดูใจขั้นนั้นเลย
เจ๊
ว้าว
แต่ทีนี้ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือเวลาที่ไปตกปลากับ Family แปดเต่าและมนุษย์ควายเผือก บางครั้งบทสนทนา ที่มนุษย์ป้าหรือคนอื่นๆต้องการจะพูดมนุษย์ควายเผือกเนี่ย เขาจะพูดขึ้นมาซึ่งเป็นความคิดของเขาเองและเขาจะพูดจนจบโดยที่ไม่ฟังมนุษย์รอบข้าง มนุษย์ป้าก็เลยรู้สึกว่าไอ้นิสัยตรงเนี้ยของมนุษย์ควายเผือกเนี่ยน่าจะเข้ากับเขาไม่ได้ แค่ข้อเดียวเลย
เฮ้ย ยังไงอะต้องกดไฟขอเปิดไมค์เหรอ
ถูกต้องครับ
โอเคสวัสดีครับท่านประธาน อย่างเงี้ยเหรอ
แต่ ก่อนหน้านี้ที่มีผู้ชายมากหน้าหลายตาเข้ามาหาป้าและตอนนั้นมนุษย์ควายเผือกก็ยืนอยู่ข้างๆมนุษย์ป้า แล้วก็มี ตัวละครสมทบมาถามว่ามนุษย์ป้าชอบผู้ชายแบบไหนซึ่งมนุษย์ป้าในตอนที่กำลังเปิดใจให้มนุษย์ควายเผือกก็ได้บอกว่าเขาชอบผู้ชายตลกอยู่ด้วยแล้วสบายใจ ซึ่งคนที่เขาหมายถึงก็คือไอ้ควายเผือกเนี่ยแหละ
อ
ไอ้ควายเผือกมันก็คือควายเผือกมันไม่รู้เรื่อง
ื ม อืม
ก็ ข้อเดียวที่มนุษย์ป้าเขาไม่โอเคก็คือในเรื่องของการที่คุณต้องเปิดไมค์ขออนุญาตในการพูดก่อน แต่นอกนั้นเขาไม่ได้ติดอะไรเลย
อืม
แต่ มันก็ดันเกิดเหตุการณ์พ่อแง่แม่งอนทุกครั้งที่มนุษย์ป้าจะเข้าไปอธิบายมนุษย์ควายเผือกมันจะวิ่งหนีอยู่ตลอดเวลามนุษย์ป้าก็เลยรู้สึกว่าจุดนี้อีกจุดหนึ่งน่าจะไม่โอเคในการใช้ชีวิตคู่
เย้ เข้าไปเวใช้ชีวิตคู่แล้วแอม
ซึ่งมนุษย์ป้าให้เหตุผลว่าตัวมนุษย์ป้าเองไม่อยากจะไปเปลี่ยนแปลงตัวตนใครให้มาคบกับเขา และมนุษย์ป้าเองก็ไม่อยากเปลี่ยนแปลงตัวเองหรือฝืนตัวเองเพื่อไปคบกับใครเช่นเดียวกัน ก็เลยคิดว่าอยู่กันเป็นเพื่อนแบบนี้น่าจะดีกว่า แล้วเหตุการณ์หลังจากนั้นวันต่อมามีคนโพสต์ขายสี่ร้อยโล
ฝากไปดูพี่เด๋อหน่อยพี่ไม่รู้วิ่งไปไหนละ
มนุษย์ป้าก็ได้ไปซื้อต่อมา ซึ่งสี่ร้อยโลคันนั้นน่ะ มนุษย์ป้าซื้อมาแล้วคนที่ขายนะครับเขาเอาสี่ร้อยโลไปแต่งเป็นสีแดง แล้วมนุษย์ป้าก็มาพูดกับแม่สาวหัวแดงคนสวยว่า ขอแก้ต่างก่อนเลยนะคะ รถคันสีแดงน่ะ อันนั้นซื้อมาเพิ่มไม่ได้เปลี่ยนสีเพราะว่ามีใครเข้ามาหา อย่าเข้าใจผิดว่าเปลี่ยนสีตามมนุษย์ชุดแจ็คเก็ตแดงเข้ามาคุย เขาซื้อมาเขาไม่อยากเอาตังค์ตรงนั้นไปเปลี่ยนสีเพิ่มมันเสียดายตังค์เขาจะเอารถคันนั้นไว้เก็บของ
เหลือจัด
และเขาก็ยืนยันมาอีกคำหนึ่งว่า ต่อให้เขา จะมีใครหรือไม่มีใครสิ่งที่เป็นตัวตนของเขาเขาจะไม่มีวันเปลี่ยนแปลง เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเขามีแฟนจะไม่มีทางเห็นเขา เปลี่ยนสีผมเปลี่ยนสีรถหรือเปลี่ยนสีตามคู่รักหรือใครก็แล้วแต่อย่างแน่นอน
มันคงสุดๆ
แล้ว หลังจากที่แม่สาวหัวแดงได้ฟังเรื่องนี้ก็เลย ทำหน้าที่เป็นแม่สื่อแม่ชักเอาไปเล่าให้ควายเผือกฟัง ซึ่งควายเผือกตัวนี้ ก็ได้ระบายความในใจออกมาทั้งหมด บอกว่า เขาเองก็ไม่รู้ว่าการที่ส่งข้อความหาทุกวันแล้วมันหนักขวาเนี่ยมันหนักหัวมนุษย์ป้าหรือเปล่าหยอกเล่นเขาหมายถึงว่า ไม่รู้ว่ามนุษย์ป้าจะรำคาญหรือเปล่าที่เขาเป็นฝ่ายทักหาทุกวัน เขาก็มานั่งคิดมานั่งสงสัยว่าถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกหรือเคยเปิดใจให้จริงๆ
เออว่ะ
ทำไมคุณไม่ส่งข้อความมาหาฝ่ายมนุษย์ควายเผือกตัวนี้บ้าง
ใช่ปะ
ใครมันจะไปรู้ แม่สาวหัวแดงคนสวยก็เลยพูดกลับไปว่า ก็ถ้ามึงรู้สึกสงสัยหรือมึงคิดว่าเขารำคาญแล้วทำไมมึงไม่ถาม ไอ้มนุษย์ควายเผือกตัวนี้มันก็เงียบ แล้วมันก็พ่นความในใจออกมาอีกว่า หลักๆก็น่าจะเป็นในเรื่องของการสื่อสาร ที่ต่างคนต่างไม่พูดไอ้แม่สาวหัวแดงคนสวยก็เลยบอกว่าเอ้ามึงก็รู้นี่แล้วถ้ามึงมาคุยกับกูทำไมทำไมมึงไม่คุยกับเขา
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคนเล่าเหมือนเหมือนอินแทนหัวแดงอ่ะคนเล่าเหมือนอินแทน
อ๋ออ๋อ อ๋อโทษทีครับโทษที
จริง เฮ้ยแต่นะเมื่อกี้หนูเห็นพี่เด๋อวิ่งไปตรงนั้นแล้วรถหมอมาไหมอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึง
ใช่ใช่ <laughs>
อ่า ชัดละ ตรงนี้
แดงก็เลยถามว่า
ชัดเลย
แล้วทำไมมันถึงต้องเศร้าขนาดนั้น สักครู่นะครับมีโฆษณาเข้า
เรียบร้อยพี่เด๋อหายไปแล้ว
เออ อันนี้น่าจะเป็น ตั้งมาเขาอาจจะเป็นผู้ชายผิวขาว เขาก็เลยชื่อมนุษย์ควายเผือก
อืม อืมจริงจริง
ใช่
อาจจะ
เออใช่ครับ
น่าจะเป็นชื่อสมมุติมากกว่า
เชื่อใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่
จะจะจะพี่เด๋อไปไหนแล้วอ่ะ หายไปไหนอ่ะ
โอเคครับกลับเข้าสู่เนื้อหาหลักของเรา หลังจากนั้นแม่สาวหัวแดงคนสวยก็ได้ถามมนุษย์ควายเผือกว่าแล้วทำไมมึงถึงเศร้าขนาดนั้นน้ำทะเลสูงขึ้นมา สองสาม เมตรประชาชนเดือดร้อนตกปลาไม่ได้รถก็พัง
จริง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 
และไอ้ควายเผือกตัวนั้นมันก็เลยตอบกลับมาว่า ก็พ่อมึงนั่นแหละปั่นกูอยู่นั่นแหละกูก็ต้องเศร้าสิ
<laughs>
<laughs>
โอเคตัวแปรตัวแปรอยู่ข้างๆนี่
แม่สาวหัวแดง แม่สาวหัวแดงคนสวยคนนั้นก็เลยบอกว่าเอ้าโทษพ่อกูได้ยังไงมันก็เรื่องของมึงสองคน ไอ้มนุษย์ควายเผือกตอนนั้นมันก็ยืนยันคำเดิมว่าก็ถ้าพ่อมึงกับลุงไม่ปั่นกูก็ไม่เศร้าขนาดนี้หรอกกูก็ต้องเศร้าสิ
เฮ้ย
แล้วหลังจากนั้นไอ้มนุษย์ควายเผือกก็บอกว่า พอเถอะ บ่อยากฟังแล้ว เรื่องมันจบไปแล้ว
ไม่สำเนียงแปลกๆ
เฮ้ย ควาย ควายเป็นเด็กนอกเหรอ
อ๋อใช่ครับ นอกกรุงเทพไปเยอะเลย หลายร้อยกิโลเมตรอยู่
เอ๊ะตำนานควายเผือก
เรื่องเล่าควายเผือก
สุดยอด
ก็ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า รู้สึกหาอะไรมึงก็พูดเถอะ มึงจะอมพนำทำส้นตีนอะไรเนี่ย ลำบากคนกลางอีกไอชิบหาย